ห้า ปัญหาที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะ ถ้าอยากจะอยู่กับเพื่อนบ้านอย่างสงบมีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ไปดูคลิปนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับโบลิ่งจาก vinvestor อีกแล้วนะคะ แต่ก่อนไปดูคลิปเหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารเรื่องอสังหาริมทรัพย์ค่ะ ห้า สิ่งนะคะที่ต้องระวังนะคะ ถ้าอยากจะอยู่กับเพื่อนบ้านอย่างสงบสุข สิ่งแรกเลยค่ะ นั่นก็คือเรื่องของต้นไม้นะคะ เวลาที่เราอยู่ในบ้านบางทีเราอาจจะมีการปลูกต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ยืนต้น แล้วต้นไม้ของเราเนี่ยมันแผ่กิ่งก้านใบเชิบเชิบใบก้านกิ่ง <laughs> ไปที่บ้านของเพื่อนบ้านเรานะคะ แล้วก่อให้เกิดปัญหาความเดือดร้อนนะผัดใบเอ่ยผัดกิ่งเอ่ยอะไรทำให้เพื่อนบ้านต้องมาคอยกวาดตลอดเวลาเนี่ยนะคะ อันนี้ไม่สมควรค่ะ ถ้าเพื่อนบ้านร้องเรียนเราให้ช่วยตัด แล้วถ้าเราไม่ตัดเนี่ยเขาสามารถที่จะเรียกร้องความเสียหายจากเราได้นะคะ หรือถ้าเป็นต้นไม้ใหญ่ที่มันแผ่รากแก้วนะคะ ไปจนทำให้โครงสร้างบ้านของเพื่อนบ้านเราเนี่ยเสียหายเนี่ยนะคะ เพื่อนบ้านเราสามารถที่จะจ้างคนนะ มารื้อถอนต้นไม้เนี่ยออกได้เลยทันทีนะคะ เพราะว่ามันอันตรายต่อโครงสร้างบ้าน ข้อสองค่ะ นั่นก็คือเรื่องฝนนั่นเองนะคะ เรื่องฝนมันเกี่ยวอะไรกับฉันล่ะ มันเป็นเรื่องของฟ้าดิน ใช่ค่ะ มันเป็นเรื่องของฟ้าดินนะคะ แต่บางทีฝนที่มันมากระทบหลังคาบ้านเราเนี่ยนะคะ แล้วถ้าหลังคาบ้านเราเนี่ยยื่นออกไปไปที่อาณาเขตของเพื่อนบ้านเราเนี่ยนะคะ แล้วมันกระเด็นไปจนทำให้ทรัพย์สินที่อยู่ในบ้านของเพื่อนบ้านเสียหาย แล้วก็คุณต้องจ่ายค่าเสียหายให้กับเขานะคะ ข้อสามค่ะ ปัญหาคลาสสิกเจอกันบ่อยค่ะ ในข่าวก็เจอ นั่นก็คือน้องหมาน้องแมวของเรานั่นเองนะคะ สัตว์เลี้ยงของเราค่ะ เวลาเราเลี้ยงเนี่ย เราน่ารักเราชอบมันนะคะ เราก็ต้องคุมไม่ให้มันเนี่ยไปกัด หรือว่าไปทำความเดือดร้อนนะคะ ให้เพื่อนบ้านเนี่ยต้องเกิดบาดแผล หรือว่าต้องแอดมิดโรงพยาบาลเนี่ย เพื่อนบ้านสามารถที่จะเรียกร้องค่าทำแผลค่าทำพยาบาลอะไรได้หมดเลยนะคะ ข้อสี่ค่ะ นี่ก็คือปัญหาคลาสสิกสุดๆ เช่นเดียวกันนะคะ โดยเฉพาะคนที่มีบ้านเป็นทาวน์เฮาส์ที่จอดรถหายากนะคะ เรื่องที่จอดรถเนี่ยเป็นปัญหากันบ่อยมาก บางทีเราเนี่ยที่จอดรถไม่พอใช่ไหมคะ จอดหน้าบ้านเราเราไม่พอ เราเลยเอาไปจอดหน้าเพื่อนบ้านซะเลย <laughs> แล้วเขาจะเข้าออกยังไงล่ะคะทุกคน ดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้เป็นสิ่งสำคัญนะคะ ถ้าเราสร้างความเดือดร้อนให้เพื่อนบ้านจนกระทั่งเพื่อนบ้านไม่สามารถที่จะใช้ทางเข้าออกของบ้านเขาได้เป็นการกีดขวางและสร้างความเดือดร้อนให้เขาเนี่ย เขาสามารถที่จะฟ้องเราเป็นคดีอาญาได้เลยนะคะทุกคน และสุดท้ายค่ะ ข้อห้า นั่นก็คือ รั้วนั่นเองนะคะ หรือว่าการต่อเติมบ้านค่ะ อันนี้ก็เป็นปัญหาที่เจอบ่อยมากเลยนะคะ เวลาที่เราอยากจะต่อเติมรั้วบ้านเรา หรือว่ารีโนเวทบ้านเราใหม่เนี่ยนะคะ ยังไงเราควรจะแจ้งเพื่อนบ้านเรานิดนึงนะคะว่าเออช่วงเนี้ยอาจจะมีเสียงดังหน่อยนะ แต่ว่าจะทำในช่วงเวลาแบบจันทร์ถึงศุกร์ไม่เกินห้าโมงเย็นอะไรแบบเนี้ยเสาร์อาทิตย์เป็นวันพักผ่อนของเพื่อนบ้านเราก็อย่าให้ผู้รับเหมาเข้ามาทำเลยนะคะ มันอาจจะแบบเสียงดังทำให้เพื่อนบ้านไม่ได้พักผ่อนนะคะ แล้วก็ในส่วนของรั้ว อย่างที่เรารู้นะคะ ตามกฎหมายเลยเนี่ยรั้วด้านข้างเนี่ยนะคะ ควรสูงไม่เกิน หนึ่งจุดแปด เมตร และรั้วเนี่ยเป็นกรรมสิทธิ์ร่วมระหว่างเรากับเพื่อนบ้านเราอย่างละครึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราก็อย่าไปล้ำเกินพื้นที่ของเพื่อนบ้านเรา และก็อย่าลืมเซตระยะร่นนะคะ ให้เหมาะสมตามกฎหมายด้วยเพื่อไม่ให้เกิดปัญหากับเพื่อนบ้านในอนาคตนะคะ เป็นไงคะ ห้าข้อง่ายๆนะคะ ที่เราปฏิบัติเพื่อให้อยู่กับเพื่อนบ้านเราได้อย่างมีความสุข ซื้อบ้านทั้งทีก็อยากจะมีความสุขยาวๆ ใครจะอยากให้บ้านเป็นความทุกข์ของเราใช่ไหมล่ะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบสาระดีๆ ข่าวสารเรื่องอสังหาแบบนี้นะคะ อย่าลืมติดตามทุกช่องทางของ vinvestor นะคะ Facebook YouTube แล้วก็ Line Official ของ Bowling vinvestor ด้วยค่ะ คิดถึงบ้าน คิดถึง Bowling vinvestor แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ